ซินเจียยู่อีซินเจียยู่อีซีนี่หัวชัย อายุยาวยืนสดชื่นหัวใจขอให้โพยภัยอย่ามีค้าขายร่ำรวยถูกหวยทั้งปีเงินทองมีเพชรพลอยแพรวพราว
ซินเจียยู่อีซินนี้ฮวดไช้ ต้อนรับตรุษจีน ตลาดนัดบ้านควนกลิ้ง ตลาดนัดนายหัวชา ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา พบกับสินค้าราคาพิเศษ วันจันทร์ที่ 27 มกราคมนี้ ย้ำอีกที วันจันทร์ที่ 27 มกราคมนี้ พบกับไก่บ้านและหมูสดกิโลละ 100 บาทเท่านั้น ไอ้ยะ ไก่บ้านโลร้อย หมูสดกะโลร้อย พี่น้องเฮ้อ พบกับสินค้าอุปโภค บริโภค พืชผักผลไม้ อาหารของกินของใช้เสื้อผ้าสินค้าต่างๆ อีกมากมาย ติดต่อจองร้านค้าได้ที่ผู้ใหญ่ต่อ 093 7799477 นายหัวชา 087 280 9782 เรื่องตลาดนัดต้องยกให้เรา นายหัวชา รับประกันคุณภาพ